ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่เก้าด้วยว่าหลายจังหวัดยังจะเจอกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากอย่างที่จังหวัดชุมพรนะครับที่ผ่านมาอ่วมหนักครับเพราะเจอทั้งน้ำทะเลหนุนสูงรวมไปถึงฝนที่ตกลงมาในพื้นที่นะครับถึงแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าพื้นที่รับน้ำอย่างที่อำเภอสวีน้ำยังสูงกว่าสองเมตรครับ พื้นที่ตำบลนาโพอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำของอำเภอสวีตอนนี้เนี่ยน้ำยังท่วมสูงกว่าสองเมตรนะครับบ้านหลายหลังก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นครับคือต้องใช้เรือกันแล้วนะฮะใครที่มีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ก็ต้องพาอพยพกันใหญ่
อืม ค่ะ
บ้านที่เป็นแบบบ้านชั้นเดียวอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำท่วมมิดหลังคานะครับชาวบ้านเขาบอกว่าปีนี้น้ำท่วมแรงแล้วก็เร็วมากข้าวของเสียหายทั้งคนแล้วก็สัตว์ลำบากไปตามๆกันแล้วตอนนี้เริ่มมีปัญหาขาดแคลนข้าวปลาอาหารแล้วไปฟังเสียงครับ
เนี่ย แย่มากๆก็น้ำขึ้นเยอะ
ครับ
ของเสียหายหลายอย่าง
ครับ
ตู้เย็นที่นอนเตาแก๊สเก็บไม่ทันเลย เพราะ น้ำมาไว เราทำไม่ทันนะ
ครับ
ก็คืออยู่กันสองคนแล้วหมาเนี่ยเจี้ยวเลยอยู่ในบ้านอีกทะเลาะกัน ทั้งวัน
ทั้งหมาทั้งแมวในบ้านกี่ตัวครับ
ทั้งหมาทั้งแมว หมาแมวอีกยี่สิบ หมาสิบเจ็ดอยู่ในบ้านอีกก็เป็นสิบ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่อีกล่ามอยู่โน่นอีก
ส่วนที่ตำบลท่ายางอำเภอเมืองชุมพรเกิดพายุพัดอย่างรุนแรงนะครับทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่าสิบหลังคาเรือนบ้านบางหลังเสียหายเกือบทั้งหมดครับ ไปที่อำเภอท่าชนะซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายที่ได้รับผลกระทบของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วหลังจากน้ำท่วมตลาดท่าชนะสูงกว่าหกสิบเซนติเมตร ส่วนอำเภอดอนสักระดับน้ำที่ล้นจากคลองต่างๆเข้าท่วมบ้านเรือนตอนนี้ก็ลดแล้วเหมือนกันนะครับเหลือแค่พื้นที่การเกษตรบางแห่งที่เป็นที่ลุ่มยังคงมีน้ำท่วมอยู่ มาต่อกันที่น้ำตกอ้ายเขียวในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเจ้าหน้าที่ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตกเพื่อความปลอดภัยและจัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำจุดเสี่ยงเพื่อสังเกตการและจะได้เตือนน้ำป่าได้อย่างทันท่วงที ขณะที่ชุมชนในตัวเมืองเช่นชุมชนท่าช้างชาวบ้านเริ่มทำความสะอาดหลังน้ำลดระดับลงแต่ยังเอาสิ่งของและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าวางไว้บนที่สูงนะครับเตรียมรับมือกับน้ำที่อาจจะไหลเข้ามาท่วมอีกระลอก มาดูที่สงขลากันบ้างครับแม้พื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่จะคลี่คลายแล้วแต่ว่าหลายคลองน้ำยังเต็มตลิ่งทางปภ.สงขลาเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ขณะที่สวนยางพาราในอำเภอหาดใหญ่สะเดาและคลองหอยโข่งมีน้ำท่วมขังหน้ายางเปียกครับชาวสวนยางต้องหยุดกรีดยางทำให้ขาดรายได้ไปอีก ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่เก้าฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้โดยขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนเยอะได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ ถึงแม้จะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีฝนอยู่หลายพื้นที่ยังไงก็เฝ้าระวังระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม